โอ้
อืม
มันอันอยู่ไสก็เป็นไม้บ่
เป็นไม้อยู่เทิงไม้อยู่เทิงคือวัดนะครับศาลาวัดใหญ่
โอ้
ขึ้นไปบ่เห็น
ที่แรกเห็น
ที่แรกเห็น
ที่แรกเห็นขึ้นไปนั่นสองแปด
มันมันชัดอะนะมันคือตัวหนังสือเขียนไว้นี่
อืม
วันนี้ผมได้ขึ้นไปบะเดี๋ยวสองขึ้นไปเบิ่งก็น่ามันเป็นจังไดวะ
อืม
ขึ้นไปมันก็มันก็อยู่คือเก่าแหละเลยเอามือไปลูบเบิ่งลูบแล้วมันหายไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ค่ะพี่น้องมื่อนี้ก็เป็นวันที่สิบนะคะ วันนี้มันเป็นเป็นวันอีหยังเนาะมื่อนี้วันพุธบ่วันพุธอยู่ได้เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งจะได้มัน
ฮะวันจันทร์บ่
เออวันจันทร์ค่ะ วัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
จันทร์ที่สิบ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สิบนะคะมื่อนี้มาพบมาพอนะคะ กับเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ
ใส่ในกล้วยนี่คือกล้วยบ่
ใส่ก็ได้แล้วแต่แล้วค่ะ
อ่ะ เออใส่กระถางก็ได้
มื่อนี้สร้างเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดไฟแล้วก็ตีเพดานห้องพี่น้องพี่ดเพดานห้องอยู่เถียงหน้าให้นะคะ ก็เลย เอ่อขอโชคนะคะ ฝาก FC เนาะขอเป็นตำเล่าเนาะสร้างเนาะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสร้างใหญ่ก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> เคยขอโศกบ่เคยขอโศกบ่
มันหมานน้ำกันครับผม ก็เคยอยู่ครับหลาย
อ๋อ
หม่องอยู่
สร้างใหญ่เคยเคยถือบ่ค่ะ
ก็ได้อยู่ ถึกอยู่ครับ
โอ้ขอนะส่วนมากขอเป็นเลขอีหยัง
ขอเป็นเลขก็สองตัวสามตัวนี่นะครับผม
เป็นรัฐบาลไทยมันบ่
ครับผม
แต่ว่าเมื่อนี้นั่นมาขอปูนี่ ขอเป็นตำเล่าวเนาะค่ะเนาะ
ของตำเล่าแล้วครับ
ฝาก FC เอารวยไว้ไว้นี่เนาะ
ครับผม
นะคะ ปกติสร้างใหญ่เพิ่นก็อยู่แถวแถวๆบ้านเฮาพี่น้องเพิ่นฝีมือดีนะคะ ในการเฮ็ด เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังแหน่ฮะเว้าสู่ FC ฟังแหน่เทื่อ
เฮ็ดเอ่อรีโนเวท รีโนเวทบ้านนะครับ
รีโนเวทบ้าน ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะคะก็สามารถทักทายหรือว่าสอบถามราคาใดเนาะหรือว่าเอิ้นไปเบิ่งสถานที่ก่อนจังซี่แม่นบ่ค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
อ๋ออ่ะสร้างฝากเบอร์โทรเนี่ยเธอผู้อยู่ไกลนี่เขาเจ้าบ่มีอันนี่แหมเธอเขาเจ้าอยากถามเพราะว่าเจ๊ตังเอิ้นเพิ่นไปเฮ็ดไฟเฮ็ดหยังอยู่เฮือนแล้วก็ติดใจก็เลยอยากให้มาเฮ็ดให้อยู่ทงหน้า มีเบอร์โทรบ่เจ๊อึง
อันอัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เบอร์โทรเพิ่นก็สิเป็นศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เจ็ดสี่สามเก้าค่ะ
เจ็ดสี่สามเก้า
ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรของช่างเพิ่นก็รับสร้างบ้านเนี่ยแหละค่ะ เป็นรีโนเวทบ้าน
ค่ะ อืม
เอ่อ สนใจก็ติดต่อคุยกันได้ เอ่อเราแนะนำได้ค่ะ
อืม
พวกเอ่อ
ค่ะ
ออกแบบจั่งซี้แหมค่ะออกแบบให้ได้แล้วก็จะแนะนำตามงบประมาณที่เรามี
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ว่าช่างใหญ่เพิ่นก็จะเป็นช่างต่อค่ะช่างต่อค่ะช่างต่อทินพันธ์ยงปัชชาค่ะ
ช่างต่อนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
เป็น Facebook เพิ่นก็ทินพันธ์ยงปัชชาค่ะ
สามารถทักเข้าไป
ทักเข้าไปได้ค่ะ
ทักทายแล้วก็สอบถามได้
หรือจะติดต่อสอบถามผ่าน เอ่ เพจของ เอ่อเจ๊ตังก็ได้เนาะค่ะได้เช่นกันค่ะ
อืม ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเจ๊ตัง
เพราะว่า
ติดต่อเจ๊ตังมาเลยก็ได้นะคะ พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สร้างเพิ่นมาฮอดมาถึงเพิ่นก็สายโชคลาภเพิ่นก็มักคือกันก็เลยว่ามื้อนี้
ค่ะ เพราะว่า ค่ะ ก็มักสายมูสาย
ค่ะ
พญานาคคือกันค่ะ ก็เลยได้มาเฮ็ด
ให้เพิ่นจุดให้เนาะมื้อนี้เนาะ
ร่วมเพิ่น มีบุญร่วมกัน
เพราะว่าเพิ่นก็เคยถืกนะเฮาก็เลยอาศัยดวงเพิ่นเด้มื้อนี้ในตำลาว
ค่ะ ค่ะอาศัยดวงช่างต่อก็แล้วกันนะคะ FC เจ๊ตัง
ค่ะ วันนี้เจ๊เจ๊ตังไม่ได้จุดนะคะ ปกติเจ๊ตังจะจุด แต่ว่าวันนี้เจ๊ตังจะอาศัยดวงของช่างต่อ ให้ FC ได้มีโชคลาภกันทุกๆ คนนะคะ ในวันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่สิบเอ่อกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ซึ่งเอ่อก่อนหน้านี้เนาะเจ๊อึ้งเจ๊อึ้งก็เคยขอปูเนาะตอนนั้นที่เจ้าไปไหว้ปูอยูน
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอเป็นงานค่ะ
อื
เคยเคยได้
ม
ได้มาแก้บนให้ปู่เพิ่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าว่า
ตอนตอนนั้นนี่ของานจักแสนนะคะ
โอ้ หลักแสนก็ได้อยู่เดะค่ะ
อื
ขอนำปู่
ม
ถึงถึงบอกว่ามื้อนี้เจ๊บ่จุดให้
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เจ๊บ่ค่อย อั่น บ่ค่อยมูเรื่อง เรื่องเลข เรื่องหวย ก็เลยให้เป็น เป็นช่างต่อเพิ่นจุดให้แล้วกันเนาะค่ะ
สั่งต่อจุด
FC ก็จั่งคอยเบิ่ง
คือเจ๊เอิงนี่จะเน้นไปเรื่องการงานหน้าที่การงาน
เรื่องงานค่ะเรื่องงาน ค่ะค่ะ
ส่วนช่างต่อนี่เป็นช่าง แต่ว่าขอเป็นโชคลาภได้นะคะ
ค่ะ เป็นช่าง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮาไปขอโชคลาภงานใหญ่เฮาสิบ่เข้าแม่นบ่
แม่น <laughs> มันจะขัดกันค่ะ ส่วนมากถ้าถูกหวยแล้วก็สิบ่ได้งานจั่งซี้นะ
ค่ะ อื ม
แต่ว่าหวยนี่บางครั้งมันก็ มัน มันบ่แน่นอนคืองานก็เลยบ่ บ่ค่อยขอเป็น เป็นหวยค่ะ
ค่ะ
แต่ แต่ช่างต่อเลาหั้นเคยแบบ หยิบ แล้วเคยแบบ
ถูก
เคยถูก เคยแบบ แบบมูมูมาก็มี คือจั่งไปเฮ็ดงานวัดจั่งซี้
อืม
ช่างต่อจะเป็นอะไรที่แบบว่าบางทีก็เห็นเป็นตัวเลข
ค่ะ
ก็ไปบอกลูกน้องจั่งซี้ก็ถูกเดะ
อืมแสดง เอ่อ เจ๊ตังเบิ่งเบิ่งช่างต่อเลาสิเป็นคนลักษณะมีเซนส์เนาะ
ค่ะ มีเซนส์ เลาสิมีเซนส์อันนี้เรื่องจริงเดะนี่ไปที่วัดหนองอีดุมนี่
แต่ว่าเราจะบ่ค่อยเว้าอะนะ อืม เป็นจั่งใด
ช่างต่อขึ้นไปบน บนฝ้าเนี่ย เฮ็ดฝ้าเนาะ
ค่ะ
ทำฝ้าให้วัดนะ
ค่ะ
เลาก็สิเห็นเป็นตัวเลขเดะ แต่ว่าเป็นสองตัว
อื
ให้ ให้เอ่อ
ม
ให้เลาเล่าเลา
บ่เอาช่างเล่าให้ฟังแหน่เป็นจั่งใด
เพราะว่าตอนตอนเลาเห็นนั่นเห็นเป็นจั่งใดเกาะรึตอนนั้นเกาะเรา
ยับไปหันบ่มันจั่งบ่
อืม
เห็นอยู่หั่น
ฮ้อนมา
อยู่ในไม้บ่
ฮะ จะเป็นจั่งใด
ทำไม
อยู่เทิงไม้เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ เป็นจั่งใดช่าง
เจ้าใหม่นั้นเป็นตัวเลขครับผม
เห็นเป็นตัวเลขเลยบ่ค่ะ
ครับเป็นตัวเลขครับ
โอ้ แล้วเขาบ่ตอนนั้นเลขไทยบ่
เข้าเดะเข้าเลขไทย
ครับเขาเลยครับเขาตรงๆบ่ได้กลับนะครับ
ป๊
อืม แต่
ครับผม
าด
ว่าสองตัว ตอนขึ้นไปเบิ่งทีแรกเพิ่นบอก
มันเป็นเลข บ้านเขามันอั้นว่ามันซื้อตอนนั้นครับผมสองแปดนะครับ
โอ
อืมสองแปด
งวดออกสองแปด้
งวดนั้นสิเป็นสองแปด บัดขึ้นไปเบิ่งอีกรอบที่สอง หายไปเลยแหมเลขอะน่ะ
หาย
แสดงว่าไอ้
ตั้งสลาใหญ่ครับ
เออ อยู่เทิงศาลาวัด
เอ่อช่างต่อนี่สิเป็นคนมีเซนส์มีหยังบ่เว้าสู่ฟังแหน่คล้ายคล้ายกับว่าเจ๊ตังเบิ่งลักษณะเพิ่นแหม
แม่นค่ะเลาสิมีเซนส์เกี่ยวกับนี่ อา
คล้ายคล้ายกับเพิ่นเป็นคนที่แบบมีจิตเมตตา
อันนี้
เป็นคนที่แบบ
แล้วก็สิมีอีกเอ่อ
มีเซนส์ทางปู่ย่าไปจั่งซั้น
อยู่หม้องหนึ่งเด้อบัดนี้ช่างต่อนี่ล่ะ ช่างต่อคือเก่านี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นไปลงแผ่นเนาะ
ค่ะ เป็นจั่งใด
มื้อนั้นไปลงแผ่น เพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะ เพิ่นก็บอกว่า มันมีตัวเลขเป็นกระดาษติดมือเลามา
ติดมือ
ติดมือละมา
ตัวเลข
เออ งวดนั้นเจ๊อึ้งก็ถูกอยู่
ลงลงแผ่นลงแผ่นจะได
แต่ว่าบ่ได้ถูกหลาย แผ่นยิปซัมเนี่ย แผ่นยิปซัมฝ้าเนี่ยที่ทำฝ้าเนี่ยเพิ่นไปลงแผ่นลงแผ่นมื้อนั้นเกิดอาการวิงเวียนอิหยังบ่รู้บุ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านใหม่บ้านใหม่ใช่ไหม
อ
เออบ้านใหม่ชัยมงคื
คุณ
มค่ะ
ลนี่ อั่น บ้านลูกค้า
ค่ะ
ที่ไปลงอะ แผ่น บัดนี้มันติด
มันตัวหนังสือสีแดง
มันติดมือมาแล้วว่า มันเป็นกระดาษ
อืม
สี
กระดาษแล้วมันเป็นตัวเลขเนาะ
สีแดง
สีแดงติดมือมาก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เลาก็เลยซื้อ ซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย แต่ว่าถูกเดะ เลาสิเป็นคนมีเซนส์ทางนี้มากกว่านะ
อื ม
ก็เลยอยาก
เจ้าบ้านเพิ่นให้เลขเนาะอ๋อแสดงว่าไปเฮ็ดบ้านหลังใดนี่
ให้เลาให้เพิ่น ขอ
ถ้าว่าเพิ่นสิให้นี่
ก็ขอค่ะ
มันจะเกิดแบบว่าบ่เห็นตัวเลขก็คือ
มันสิมีแปลกแปลกแปลกเข้ามาให้ให้ให้เรา
แปลกๆเกิดขึ้น
ให้เรารู้นะค่ะ
ตั้งแต่ไปเฮ็ดบ้านนี่แสดงว่าถูกหลายเทื่อแล้ว เกี่ยวกับอันนี้แม่นบ่
เกี่ยวกับบ้านนี่จะ จะตรง ตรงหลายครั้ง
อืม
แต่ว่าเราก็บ่ บ่ค่อยได้ ได้ซื้อซะส่วนมากอะนะ
อือฮึ เราบ่ได้เน้นเรื่องนี้เราเน้นเรื่องงาน
แม่นเราเน้นเรื่องงาน แต่ว่าจะ จะเป็นได้เนี่ยคือได้ ได้แล้วก็บอก บอกหมู่บอกลูกน้องจั่งซี้
เอาง่ายๆคือบอกลูกน้องที่ไปเฮ็ดงานนำว่าโอ้ยเห็นตัวนั้นตัวนี้จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ แม่น แต่งวดสองแปดที่เพิ่นได้อยู่ในวัดนั่นเขาอั้นเดะ
อื
เขาอั้นถูกตัวมันพอดีก็เลย
ม บ่
ก็
เรียน
ได้ซื้อ
เลยบ่ได้ซื้อ
เรียกกันไหล
อ๋อ
มันออกตัวนั้นเลย
ค่ะค่ะ
ตัวที่เพิ่นได้มา
เอาแล้ววันนี้มาเฮือนเจ๊ตังเห็นบ่
อันนี้ยังยังทันได้เห็นเห็นไป
เจ้าเห็นตัวเลขว่าจั่นสร้าง
คันสิเห็นก็สิเห็นอยู่ในเลขจุดนี่ล่ะ
ฮะ ฮะเข้าไปข้างในหรือว่าเห็นนำหมู่นี้เห็นเลขบ่บ่ทันได้เตะแม่นบ่
ยังครับบ่ทันได้เบิ่ง
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นสิเอาอยู่นี่ล่ะ
อ่า ก็ต้องขออยู่นี่ก็ต้องสิเนาะ
เนาะ นะคะ
คันบ่แน่เดะสร้างต่อเรา เราหมานอยู่เดะ
ฝันบ่ค่ะสร้าง
ยังครับช่วงนี้
อ๋อบ่ฝันนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวข้าสั่นกะ เดี๋ยวรอติดตามตัวเลขนะคะ โชคลาภนะคะ ของช่างต่อนะคะ วันนี้เจ๊ตังก็จะถ่ายตัวเลขเด้อให้ FC ได้ดูกันนะคะ ว่าวันนี้ช่างต่อจุดตัวเลขทูปเป็นตำลาวนะคะอ่ะขอให้สามตัวแตกเด้อหนึ่งอย่างนี้หนึ่งศูนย์บ่พี่น้อง อ่ะ มาดูด้วยกันนะคะ ว่าตำลาววันนี้ช่างต่อจุดให้จะได้ตัวไหน ตัวแรกคือเลขเลขหนึ่งบ่อึง
เลขหนึ่งค่ะน่ะ
เออเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเลยนะคะน่ะหนึ่งชัดๆเลย
ค่ะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ชัดๆเลยค่ะ อันนี้ของสั่งต่ออันนี้
ไม่ต้องเอาคนมีดวงจับถือคนแล้วสนะ
แม่นแม่นค่ะ
เนาะเพิ่นเป็นคนมีโชคเนาะ
ลางเทื่อก็ติดมือเรามาซื่อซื่อก็มี
โอ้
ก็
อันนี้บ่ฮู้กันเลยพี่น้องคือเว้าแล้วก็ถามเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็คิดว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดแต่งานสินะแต่แสดงว่า แต่ว่าลักษณะนี้นั่น
เพิ่นก็มีคือกันค่ะ เป็น เป็นเรื่องแบบนี้แหละ เรื่องเรื่องมูๆ
อืม
เรื่องแบบ อยู่ซื่อซื่อก็
มันเป็นความเชื่อเนาะ
ก็มีแบบจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นมาให้เห็น
อ่ะเห็นมันเนาะ
สองแปดงวด งวดที่บอกอยู่วัดนั่นก็โอ๊ย
ฮะ
ตรงเป๊ะ แต่ว่าเขาอั้นนะ
บอก
เจ้ามือก็อั้นถูกตัว
เจ้ามือก็รู้จักตัวออกเนาะ
อั้นดีขนาดเลยเออ อั้นบ่ได้ซื้อเลยงวดนั้น
แต่ว่าตำลาวคือสิบ่อั้นดอกพี่น้อง อ่ะท่านผู้ชม
หนึ่ง เก้า เนาะ
หนึ่งเก้ามันบ่
น่าจะเป็นเก้านั่นน่ะ
ฮะ อุ้ยเลขเก้าโอ้ปู่เอ้ยเฮ็ดจั่งไดเนาะอยากได้หลังคาเรือนนี่เอาเอาให้เจ๊ตังหน่อยเด้อปู่เด้อ
เก้า
เอาพี่น้องเธอเจตังเอ่อว่าสิเอ็ดหลังคานะคะเธอญาติพี่น้องมานี่สิได้มีโฮมมีหมองพักหมองเศร้านะคะ ขอให้โชคให้มานำกันเด้อพี่น้อง
สามตัวพู้นแหล้วเนาะ จั่งสิได้หลังคาเนาะ มัน
สองตัวก็ได้ ขอให้เขาตรงๆ หรือว่ากลับก็ได้ กลับไปกลับมาเฮาก็ซื้อกลับไปกลับมาแล้ว
อือฮึ เอาสองตัวก็ได้ว่าติ
สองตัวก็ได้แต่ว่าขันอยากรวยหลายขอสามตัวปูเอ้ยเอ็ดเบิดเฮือนเลยอ้อมเฮือนเลย
เอ้า เพิ่นก็บ่เคยจุดเด้อนี่
ค่ะ
ช่างต่อเพิ่นบ่ บ่ค่อยได้จุดเด้อ
จุดจุดครั้งแรกแมันบ่
ใช่ เพราะว่าส่วนมากแกจะเป็นแบบ
อ๋อ
บ่ได้จุดที่เกียจจุดจุดหม้องอื่น
เป็นเรื่องแปลกที่ติด
อ๋อ
ผมบ่เคยจุด
ที่
จุดครั้ง
บ่ค่อยได้
ติดมือ
แรก
จุดปานใด
มาคือจึ่ง
นะ
คือจั่งเว้าว่า อั่น เป็นเศษกระดาษติดมือมาจั่งซี้
ค่ะ อืม
เป็นหมึกติดมือเลามาจั่งซี้หรือไม่ก็เลาก็สิเห็นนำ
อื ม
อั่น
อืม
นำไม้ เอ่อ หลังคาวัดจั่งซี้
อืม
เบิ่งรอบแรกน่ะเห็นสองแปด ขึ้นไปเบิ่งอีก รอบที่สองหายเลยเลขอันนั้น บ่เห็น
แสดงว่าเป็นคนมีโชคมีดวงอยู่เนาะ
แสดงว่าเราเป็นคนมี
แม่นค่ะเพิ่นสิเป็นคนมีโชคอยู่เดะ
ครับเนาะอืมครับ
คันช่างต่อนี่
เราเราสิเป็นคนนับถืออิหยังสักอย่างแล้วเราสิมีจิตของเรา มันก็สิเห็นเพิ่นก็สิเฮ็ดสื่อให้เห็นสิประมาณนี้
ค่ะ
ก็สาธุเด้อปู่เด้อนายช่างเพิ่นก็จะมาทำที่พักอาศัยให้นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมปู่อยู่นะครับอยากมาเยี่ยมปู่นะครับ
อ่ะบอกเพิ่นนะ
ก็ให้ผู้ใดผู้ใดมานะครับก็ให้มีที่พักที่อาศัยเด้อปู่เด้อก็ให้แตกสามตัวนะครับ ไปตำล่าวหมูแรงนะครับ
อยากได้หมองพักหมองอาศัยเนาะ
ตำลาวแน่นี่เนาะ ตำลาว
แม่นครับ
เทื่อ FC เพิ่นเดินทาง
เนาะขอตำลาว
ครับ
มาหาปู่เนาะ
F FC เดินทางมานะครับ หรือว่าแอดมินต่างๆครับที่อยู่ต่างจังหวัดเพิ่นอยากมาไหว้ปู่นะครับก็ให้เพิ่นได้มีที่พักที่อาศัยเด้อลูกหลานช่วงนี้กำลังจ้างสร้างนะครับ มาปรับปรุงเถียงหน้านี่นะครับ อยู่กับปู่เนี่ยนะครับ
แมน
ก็ขอให้เป็นอยู่แบบสะดวกสบายเด้อปู่เด้อขอสามตัวแตกมือแรงนะครับ
ขอสามตัวแตกเด้อปูจะได้เจต่างคนผู้ไทยนะคะก็ขอให้ปูซอยพักให้ได้สามตัวให้ได้สามตัวเพราะว่าเคยแตกสามตัวมาแล้วเลยตำเล่านี่
บ่
หกศูนย์หนึ่ง
เออแต่ว่าตำลาวนี่อาจสิถูกกับเจ้าอยู่เดะ
FC ถือหลายวังหันนั่น
เห็นบ่เราไปเฮ็ดบ่อพญานาคห้าห้า
ข้าเจ้า
เราเล่นเลขลาวบ่เป็นซื่อซื่อ
บอก
เอ้ยห้าห้า
เอาเลขมันออกหาหาของเจ้าว่าได้ซื้อ
บ่สงสัยสิเป็นเลขลาว ซุข้อยได้ข้อยฝันเดะนี่แต่ว่าข้อยบ่จักเลขลาวข้อยซื้อบ่เป็น
โอ้เอาติ โอ้
ห้าห้าตรงตรงข้อยเบิดเงินหมื่นกว่าบาทมันบ่ออก
โอ
มันมาออก้เลขลาวเขาว่าเลขห้าห้าน่ะแหม
อืม ค่ะ
เอ่อ อิหยังน้อเราซื้อสี่ห้าห้าเนาะ
บ่ได้ตัดเลน
ได้ห้าห้าตัวเดียวนี่แหม
บ่ได้อันอันตามเล่าก็เลยบ่
ฝัน อือ ไม่ ไม่เคยไม่เคยซื้อลาวบ่รู้จัก
อืม ซื้อแต่เลขไทย
ซื้อแต่เลขไทย
แต่ว่า FC เจตังนี่เพิ่นก็มักตำลาว
อืม
จันทร์พุธศุกร์ FC เพิ่นจะแม่น
อาจสิเป็นลาวก็ได้เพราะว่าดวงเรามันเนาะ มัน มันต้องเข้ากับลาวนะ
เลขทะเบียนรถเจ้าอีหยัง
อืม วันนี้ไม่ได้ขี่รถยนต์มาเนี่ยอันนี้เอา
ฮะ ไม่รถติ๊กเอ็นรถนี้ไหมที่ขี่มาเนี่ย
มอไซค์ อะไรนะ ต่อ
สามสองสามสามสองวะ
ฮะสองตัวบ่
สามสองหนึ่งสาม
สามสอง
สามสองหนึ่งสาม
อ๋อสามสองหนึ่งสามนะคะ ทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถสร้างเพิ่นขี่มาเนาะเธอเพิ่นอยากเอาไปเสี่ยงโชคลาภนะคะสามสองหนึ่งสามนะคะอ่าพี่น้องสำหรับตัวเลขเด้อมาแล้วสามโตตรงตรงๆพี่น้อง ถ้าเอ่อไล่จากข้างล่างขึ้นบนศูนย์เก้าหนึ่งถ้าจากข้างบนลงล่างก็จะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์ตัดเล่นนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะขอให้แตกสามตัวเด้อปูอยากเฮ็ดหมองพักให้เธอ FC เพิ่นมาหอดมาถึงก็จะได้มีหมองพักอาศัย นั่งเล่นอยู่เถียงให้เถียงหน้าเฮานี่ล่ะ ขอให้แตกสามตัวอีกคือเก่าเด้อสร้างใหญ่เพิ่นมาหอดมาถึงแล้วเด้อปู
หนึ่งเก้าศูนย์อ่าเอาชัดแจ๋วเลยหนึ่งเก้าศูนย์
สำหรับปู่องค์ดำให้มาแล้ว ชัดตัวอึง
ชัดอยู่ค่ะเนี่ยศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ยหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะขอให้โชคดี
ไม่แน่นะสั่งต่อเรา บ่ค่อยได้จุด
นะคะ ซื้อบ่ตำเล่าวงอนนี่อย่าลืมเด้อเมื่อนี้เด้
มื้อนี้บ่
เมื่อนี้แมน
หนึ่งเก้าศูนย์
อ่ะ หนึ่งเก้าศูนย์เฮงเฮงปังปังๆรวยๆค่ะ
ที่มันถืออะไรเด้อคือ
ให้ FC เพิ่นถูกซะหลายๆ
ค่ะ
อ่าเอา
อ่ะให้ FC ถือก็ได้ ขอ ขอให้จุดถึงบ่ยาก <laughs> ขอให้จุดถึง FC ว่าบ่ยาก FC เพิ่นอันนั้นอยู่แล้วเพิ่นซื้อน้ำซื้อผลไม้อิหยังมาไหว้จนหลังคานี่
อืม
FC เพิ่นก็เฮ็ดถ้าว่า FC อยากมาไหว้ก็มีอยู่ FC เพิ่นอยากเดินทางมาไหว้ปู่แต่ว่าเจ๊ตังก็ว่าเอ่อที่พักมันก็ยังบ่ได้สะดวกคักนะคะเจ๊ตังก็อยากให้
บ่ทัน เพียบพร้อมเนาะ หาได้มันก็มีหม้องนั่งหม้องหยังอืม
มีหลังคงหลังคา มีหมองนั่งหมองหยังแต่ก่อนมันเป็นเถียงซื่อๆเนาะ
เนาะ จ้า
บัดนี้คล้ายๆกับเพิ่นอยากมาอยู่ทุ่งนาสินะ
เออแม่นๆ
พอเฮาเชิญมาอยู่แล้วเพิ่นก็อย่าคือเพิ่นอยากอยู่ ขอไอ้ศาลเพิ่นก็เฮ็ดศาลให้สิแหม
เออ แสดงว่าเพิ่นอยากอยู่นี่เนาะ
เออ แม่นขอว่าคันปู่อยากได้ศาลก็ให้เลขเข้าบัดนี้มันเพิ่นเข้าก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นอ่าบัดนี้ขอหม้องพักนี่ล่ะต่อหน้าเนี่ย
แม่นเดะ เออ ขอหม้องพักให้
ค่ะ
ลูกหลานลูกศิษย์เนาะเว้าอย่างง่ายที่สิมากราบไหว้ปู่นี่
ค่ะ แม่น ค่ะ
เอาให้เข้าเลยนี่ตำลาวมื้อนี้ให้ FC เพิ่นถูกซะนี่ สร้างก็สิได้มาเฮ็ดให้หม้อง
ค่ะพอได้มีเงินค่าสร้างเด้อปู่เด
หม้องพักหม้องนั่งอื้ม
อ ค่าหลังคาค่าสร้างได้เฮ็ดเอ่อไว้นะคะ FC เพิ่นก็สินำของมาไหว้มาบวงสรวงนะคะ จนสิเอาฮอดนางรำพุ่นละมาให้กับ
ก็หั้นแหล้วเนาะ
ฉลองพุ่นละเนาะเสียงเพลง <laughs> ม่วนกุบอยู่นี่แหละอ่ะขอบคุณมาก
เนาะแม่นๆๆ
ๆนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ช่างต่อนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ๊เอิงนะคะอ่ะขอบคุณค่ะเฮงๆ
เอาขอบคุณค่ะ ค่ะ ช่างต่อ
ปังๆรวยๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ